ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ เอาละครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาขายรหัส Free Fire นะครับผม ตัวนี้ผมขาย 3,990 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง เฟซไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม ต่อราคาได้นะครับผม ตั้งแต่เหลือ 3,990 ต่อราคามาได้ 3,500 ก็ได้นะครับผม มีอะไรกันบ้างไปดูเลย ไอชุดที่เดียวอะไรที่เดียว แล้วก็มีแอร์ล็อกนะครับผม ครับแอร์ล็อกครับแอร์ล็อกเลเวล 6ครับเงินมี 88,000
É hora do show.
ดูแต่งตัวเลย ก็มีประมาณนี้ครับผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่หัวจุกมหาความแลแลที่สุดแลไม่เลิก แลไม่เลิกแลจนเต็มแลไม่เลิกนะครับผม นี่ครับ แลไม่เลิกหัวก็ตายแลไม่เลิกครับ โอ้โหแม่งแลจริงๆแลไม่เลิก เนี่ยครับก็มีประมาณนี้ ครับมีหมวกอยู่อีกหน้ากากอีกาแลไม่เลิกครับ ชุดนี้ไม่มีขายแล้วนะครับผม ต่อนี้หัวนี้ครับ แลไม่เลิกนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ถ้าปิดปากโอ้โหมาความแรง นะครับผม หนวดขาวมาหาความแรงนะผมแลไม่เลิกแลไม่หยุดนะ หัวใจ เนี่ย โอ้โห มันเป็นหน้ากากขาว หน้ากากดำครับโอ้โหหน้ากากดำนี่แรงนะผมทุกคน นี่ดูชุดนะครับ โอ้โห3,990 บาทนะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมใครคิดว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อได้นะครับมีชุดไม้ลาดนะครับ นี่โอ้โห ขอแค่คนถูกใจนะครับผมใครไม่ซื้อไม่เป็นไรครับต่อราคาได้ตั้ง 3,990 เหลือมา 3,550 ก็ได้นะครับผม โอ้โห ครับแลนี่ชุดเด็ดไปแลนะครับ ชุดนักแข่งใส่นะครับนี่ตัวนี้นักแข่งใส่นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะผม พวกนักแข่งใส่นะผม นี่เสื้อดำครับ เสื้อดำแลไม่เลิกนะผมนี่นะนี่ ต่อไปนะ เนี่ยกางเกงครับกางเกงนี่แลนะผมหาซื้อไม่ได้แล้วครับ นี่เริ่มดูช้าๆเลยนะ ไปดูไม่ทันก็ เลื่อนกลับมาดูใหม่ก็ได้นะครับ3,990นะครับไปต่อก็ได้นะ พร้อม ขอคนโอน นะครับสดนะครับผม โอนทีเดียวนะครับผมขอคนพร้อมโอน พอดีหิวเงินนะครับน้องๆ ประมาณนี้ ขอคนพร้อมโอนนะครับผม แต่ผมจะหารหัสที่ถูกๆกว่านี้มา ขายแล้วกันนะครับ เนี่ยค่าไฟแรงไม่เลิกนะครับ ประมาณในชุดเราก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มต่างๆนี่ คริสตัล2ลูกนะครับผมคริสตัล2ลูกราคา300เนี่ยสกายไททันมาลูกแก้ว6ลูกสีเขียวสกายไททันมาก็แลกได้เลยนะครับ ซื้อชุดแรง6,000สวิตชี่1ใบนะครับผมนี่นะครับ ที่พีที่สุดชุดในตำนานนะครับ มี ประมาณ20ชุดในเซิร์ฟนะครับก็มีประมาณนี้ครับ ครับถ้าสังหารศัตรูได้ โอ้โห มันจะเป็นร่างนี้นะเท่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเป็นร่างเนี้ยโอ้โห มันคือชุดนานนะครับเดี๋ยวไปดูตัวเขาผู้หญิงกันเลยนะครับจุ๊ก ไม่โกงไม่เขียนนะครับผมว่า ถ้ารหัสมีปัญหาอะไรก็ แจ้งกลับคืนมาได้นะครับผม ประกันนะครับ ประกัน1 เดือนนะครับผม ประกัน1 เดือนนะ นี่ เยอะแยะนะครับผม ขอแรกครับ มากันนี่ โอ้โห ชุดไฟนานๆนะชุดยูไดนะชุดไฟชุดยูไดนะ เดี๋ยวใส่นะ เนี่ย3,990นะเราคุ้มแค่ไหนนะครับ นี่ก็คุ้มกันแล้วนะ ก็จะหามาได้นะครับผม โอ้โห แร่จัดนี่ที่แม่น้ำก็มีนะ นี่น้ำ ก็มีแฟนทอมเฟกเกอร์นะ โอ้ ติดตามมาหาความแรงแรงไม่เลิกแรงไม่หยุด ดูนะ อันนี้ครับ ในเกม Phantom Fighter ผู้หญิงก็มีนะครับผู้ชายก็มี ไม่เลิกนะครับผม นี่ก็มีมาในชุดเดียวว่าอื่นๆแล้วก็ต่อบัญชี เราเพิ่มไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็ไปดูเรื่องของ คู่หูนะครับ หูก็จะมี นก แล้วก็โลโบ แมวหมาเสือแพนด้านะครับ คอลเลคชันนะครับ M4 BB กันลำปางนะครับ AWM ซองยาว AK UMP นะครับผม MP5 M14 โอ้โหสกายทั้งสองกระบอกสกายเรื่องต่างๆมากมายนะผม MP0 นะผม มีดมาเชเต้ AKS M1873 A79 ฟาร์มาร์ ไม้เบสบอล XM8 สเปซ M60 P90 M94 คาตานะ คานาน้ำนะครับผม ระเบิดไอวอลต่างๆนะครับผมไปดู ท่าทางนะครับจะมีเสื้อเดี่ยวที่เดี่ยว โอ้โห สนใจก็แร่3,990ครับแล้วราคาได้เหลือ3,550นะก็มีมาเนี่ยตั้งหัวใจ ท่านี้ เราต้องให้ต้อง แล้วก็ใส่นะครับผมแล้วก็นี่เอาไปดากอน กระเป๋าผ้าก็มีนะนี่แลมาคอมแลไม่เลิก โอ้โอเคนะ แล้วก็มีมานี่ครับนี่ไม่เยอะนะ แอร์บอร์ด นี่แลไม่เลิกนะแอร์บอร์ด นี่ก็มีมาเนี่ย ลูกชูชีพนะครับ นี่ก็มีมาเนี่ย ลูกขึ้นหลัง โห เลือกไม่หมดเลือกไม่เลิก มีเนี่ย เรื่องผมก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมเติมไปประมาณ7ซีซั่นรอไปเงิน 7,000นะครับผมแล้วก็ รหัสนี้เติมไม่ต่ำกว่า13,000 14,000นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับใครสนใจก็อย่าลืมทิ้งเฟซไว้ใต้ล่างนะครับติดต่อมาได้นะครับผม ขอคนพร้อมโอนนะครับ3,990 บาท ต่อราคาได้นะครับเหลือ1,550 บาทครับเหลือ3,550 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บายนะครับ